ฟังเสียงดูนะครับว่า เสียงแบบนี้ท่อแบบนี้จะเสียงเป็นยังไง เป็นไงครับ สวัสดีครับ ผมช่างกิจยามาฮ่าเช่นเคยนะครับวันนี้ มีอะไรมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ กับคันนี้เจ้าตัว Yamaha Xmax 300 คันนี้ลูกค้า ขับมาจากกรุงเทพนะครับ ขับมาจากกรุงเทพแล้ว มาจอดเติมน้ำมันที่นางรอง แล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยระบบไฟไม่ขึ้นไม่โชว์ไม่อะไรเลยนะครับ ลักษณะเหมือน แบตหมด แต่ไม่ใช่แบตหมดนะครับช่างกิจทำการเช็คและตรวจสอบ จนตอนนี้รถกลับมามีลมหายใจแล้ว คันนี้เป็นสี ลูกค้าน่าจะไปทำสีใหม่นะครับเป็นสีน้ำเงิน วิ่งมาจากกรุงเทพ ตัวนี้ลูกค้ามีการต่อไฟเพิ่มนะครับ มีการต่อไฟเขาเรียกว่าไฟอะไรไม่รู้นะครับลูกค้ามีการต่อไฟมาเพิ่ม แล้วก็มีสายต่างๆที่ระโยงระยางนะครับ แล้วก็มีการ ปรับแต่ง เรียกว่า ตัวสวิตช์กุญแจนะครับ เลยทำให้ระบบไฟมีการ เรียกว่าลัดวงจรหรือการโหลดอะไรมันไม่ปกตินะครับมันก็เลยเกิดปัญหา ดับไปทั้งคันเลย ตอนนี้พี่ช้างกำลังต่อสายไฟอยู่ ไม่เป็นไรครับมาอาการไหน ทีมงานเรา ทำให้กลับคืนไปได้หมดครับ ขอให้ พังมาเถอะทำได้หมด กับเจ้า Yamaha Xmax 300 ฝากเพื่อนด้วยนะครับใครที่สนใจจะจองรุ่นนี้ปีหน้าเพื่อนๆอาจจะได้รอถึง3 เดือน 6 เดือนนะครับเพราะว่า รถตอนนี้ติดยอดจองมอเตอร์โชว์ประมาณ 400-500 คันแล้วก็ยอดจองทั่วประเทศอีกน่าจะ หลัก 2,000 คันขึ้นครับ ขนาดปกติยังรอกันเดือน 2 เดือนนะครับ คันนี้มีการปรับแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับตัวนี้มีการใส่ท่อ ตัวนี้ก็เรียกท่อยี่ห้ออะไรพี่ช้าง อันนี้ช่างศูนย์ไม่รู้ยี่ห้อแต่งนะครับไม่บอกไว้ก่อน คือ <laughs> ช่างศูนย์จะรู้แต่ชิ้นส่วนที่เป็นมาตรฐานของทางยามาฮ่านะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนดูเฉยๆว่าคันนี้มีการปรับแต่งยังไงมาบ้างแล้วก็เดี๋ยวรถสตาร์ทติดจะให้เพื่อนๆดูว่าท่อรุ่นนี้ เสียงเพราะไหมหรือยังไงนะครับ หลักๆแล้วคันนี้จะมีการตกแต่งก็คือทำสีน่าจะเป็นสีไปลูกค้าไปทำมาใหม่นะครับแล้วก็มีการ ปรับแต่งท่อตรงนี้นะครับ อะไรนะ อยู่งั้นอ่ะ แล้วก็มีท่อตัวนี้นะที่ลูกค้าปรับแต่งมาแล้วก็มีโช้ค ยี่ห้ออะไรเนาะช่างกิจก็ไม่รู้ยี่ห้อแต่งเท่าไหร่นะครับ เขียนว่า SPN นะครับ ถ้าเพื่อนๆสายแต่งก็คงรู้นะครับแต่ช่างกิจไม่รู้ช่างกิจ รู้แต่ยี่ห้อยามาฮ่านะครับช่างกิจไม่ถนัดเรื่องการแต่งรถ ยางช่วงล่างตัวนี้ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับ มาดูทางไฟท้ายลูกค้า มีการติดสติ๊กเกอร์มาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ส่วนตัวครอบไฟท้ายตัวนี้ เป็นลาย อะไรนะเขาเรียกว่า Kevlar แล้วผมไม่แน่ใจเนาะ Kevlar แล้วก็กันตกตัวนี้ลูกค้าก็ไปทำมาเป็น Kevlar ส่วนเบาะยังเป็นเบาะเดิมนะครับเบาะเดิมทรงเดิม ลักษณะก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีตัว ขายึดบังโคลนตัวนี้ลูกค้าก็จะทำเป็น Kevlar มานะครับ ส่วนข้างบนก็ปกติทั่วไปไม่ได้ มีอะไรมาก เดี๋ยวรอพี่ช้างกำลัง เก็บของอยู่เก็บของให้ลูกค้าอยู่ เดี๋ยวมาดูมาฟังเสียงกันว่า เสียงคันท่อใบนี้จะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆรู้ยี่ห้อ ผมไม่รู้นะครับ <laughs> เสร็จยัง เดี๋ยวใส่แบตนะครับเดี๋ยวใส่แบต ครับหลังจากที่ทำการ ตรวจสอบแล้วก็ แก้ไขให้กับลูกค้าแล้วนะครับตอนนี้รถกลับมา มีสัญญาณไฟแล้วนะครับมาดูว่าตอนแรกลูกค้ามาคือ กดอะไรก็ไม่มีสัญญาณเลยนะครับก็คือ ไฟ ไม่มาเลยทีนี้ได้ทำการเช็คแล้วก็ตรวจสอบแก้ไขให้ ตอนนี้ก็ระบบก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้ว ครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าจะให้เพื่อนๆฟังเสียงรถของลูกค้านะครับว่า ท่อยี่ห้อนี้ เสียงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอ้กดผิด เอาแล้วครับเอาแล้ว
ยังไง ต้องเปิดรีโมท
ปึ๊บ เดี๋ยวช่างกิจต้องไปหารีโมทก่อนนะครับ ถ้ารีโมทอยู่ห่างรถไม่ได้ครับระบบลูกค้า เนี่ยมาแล้ว กดปึ๊บ สัญญาณไฟขึ้น แล้วก็สตาร์ท ตอนนี้กลับมาติดเหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับว่า เสียงแบบนี้ท่อแบบนี้จะเสียงเป็นยังไง เสียงเหมือนตดเลย
เบิ้ลไม่ได้เบิ้ลไม่ได้
ไอ้นี่รถรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นตัวของ X-Max ถ้าตั้งขาคู่อย่างเงี้ย มันจะเบิ้ลไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับระบบเซ็นเซอร์ของมันนะครับคืออันนี้มันจะเป็นมาจากโรงงานเราตั้งไว้นะครับ เซ็นเซอร์มัน วัดระดับความเอียงความอะไรของเครื่องนะครับมันก็เลยไม่สามารถทำให้เบิ้ลได้ เป็นไงครับ X-Max
ซื้อแล้วขอจองครับเด้อ
ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับรถใครมีปัญหายังไงสามารถเข้ามาที่ศูนย์บริการ ของกิจเจริญไทย ได้ทั่วจังหวัดอุบลนะครับ มีพี่ช้างมีผมคอยดูแลอยู่ จะ หลับมานอนมาจะยังไงมาก็สามารถทำให้ได้หมดนะครับสำหรับรถถือว่า เป็นเรื่อง ง่ายของพี่ช้างแล้วหลับตาก็นึกภาพออกแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ